สวัสดีครับพบกับพระคัมภีร์มีคำตอบคำถามต่างๆที่ตอบโดยมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ หลายคนนะครับมีคนถามว่าทำไมเราจะต้องตอบโดยพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์มีพลังฤทธิ์อำนาจเมื่อเราเชื่อฟังพระคัมภีร์เป็นแนวทางสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง ดังนั้นทุกคำถามที่เราหยิบขึ้นมาเราจะตอบโดยหลักของพระคริสตธรรมคัมภีร์ พี่น้องทั้งหลายครับเราอยู่ในท่ามกลางสังคมที่มีความหลากหลายมากวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของมุมมองความคิดต่างๆโลกของเราที่มีจำนวนมากกว่า 7,800 ล้านคนเรามีในแง่ของประเทศมากกว่า 193 ประเทศ และเรามีภาษาต่างๆมากกว่า 6,500 ภาษา แน่นอนนะครับท่ามกลางผู้คนมากมายแบบนี้เราก็มีความหลากหลายในแง่ของวัฒนธรรม ประเพณีความเชื่อจนถึงกับวันนี้เรามีหลักศาสนาหรือความเชื่อต่างๆมากกว่า 4,200 ล้าน พี่น้องทั้งหลายครับ สิ่งที่น่าสนใจมากท่ามกลางคริสเตียนก็คือ เราจะใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางความหลากหลายของประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อที่เราทั้งหลายอาศัยอยู่ เราจะไม่ต้องไปมองนอกประเทศมากนักแต่ถ้าเรามองเฉพาะประเทศไทยของเราเรามีวัฒนธรรมหลายอย่างที่อยู่ในประเทศไทยของเราจะเป็นเรื่องของท้องถิ่นจะเป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติและโดยเฉพาะความเชื่อทางศาสนาเรามีความหลากหลายมากทีเดียว และคำถามก็คือว่าเรามีแนวทางการใช้ชีวิตคริสเตียนในหลักของการ ติดตามพระคริสต์หรือพระเจ้าอย่างไรบ้าง สิ่งที่น่าสนใจและอยากจะพาพวกเรามาคิดด้วยกันวันนี้และเป็นคำถามที่ถามมาเกี่ยวข้องกับหนึ่งในหลักความเชื่อและบ้างก็ว่าเป็นวัฒนธรรมของไทยบ้างก็คือการลอยกระทง คริสเตียนควรจะใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางความหลากหลายในแง่ของความเชื่อในด้านนี้ก็คือการลอยกระทง หลายคนถามมานะครับว่าคริสเตียนสามารถจะลอยกระทงได้หรือไม่ คริสเตียนสามารถที่จะ ร่วมเฉยๆได้ไหมถ้าไม่ลอย พี่น้องทั้งหลายครับถ้าพูดถึงลอยกระทงเราก็รู้ว่าเรามีการจัดลอยกระทงเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนเพ็ญ12 ค่ำ15 ปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ถ้าเราพูดถึงลอยกระทงคืออะไรครับที่จริงเรามีประวัติที่ยาวนานมากถ้าพี่น้องสนใจสามารถที่จะไปอ่านหรือศึกษาหรือบทความมากมายที่พูดถึงลอยกระทง อาจจะเริ่มต้นด้วยกันเป็นว่าเป็นประเพณีโบราณของอินเดียเป็นพิธีของทางศาสนาพราหมณ์เพื่อบูชาพระศิวะพระนารายณ์หรือพระพรหมก็ดี และก็ประเพณีนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับการสะเดาะเคราะห์และก็การขอบพระคุณต่อเจ้าแม่หรือแม่น้ำคงคาด้วยในประเทศไทยของเรานะครับมีการรับวัฒนธรรมจากอินเดียนี้เข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัยซึ่งสมัยนั้นก็เรียกกันว่าเป็นการลอยพระประทีปหรือลอยโคม นะ ยังเป็นถือว่าเป็น โอกาสที่จะรื่นเริงของประชาชนทั่วไปด้วยแต่ผมอยากจะสรุปสั้นๆว่าในท่ามกลางพี่น้องคนไทยหรือประเทศไทยของเรานั้นการมีการลอยกระทงนั้นมีจุดประสงค์หรือมีความเชื่ออะไรจึงมีการทำลอยกระทง อย่างที่หนึ่งนะครับเพื่อการขอบคุณและขอขมาแม่คงคา เพราะได้อาศัยท่ามกลางนะฮะหรือใช้น้ำบริโภคต่างๆแม่น้ำนี้ อย่างที่สองมีความเกี่ยวข้องกับการสักการะรอยพระบาทของพระพุทธบาทที่ได้นะครับดำเนินในไปยังที่แม่น้ำในประเทศอินเดียซึ่งสมัยนั้นก็เรียกว่าเป็นแม่น้ำนามทาที นะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับในท่ามกลางคนไทยเรามีการฉลองหรือว่ามีการลอยกระทงนั้นเพราะเราอยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อลอยความทุกข์โศกภัยความไม่ดีต่างๆนะครับคล้ายกับพิธีลอยบาปของเราเนี่ยตามศาสนาพราหมณ์พร้อมกับการลอยกระทงไปนี่เองการลอยกระทงนั้นมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องของการยกล้างบาปการขอบพระคุณนะครับเจ้าแม่คงคาแล้วก็การคิดถึงการที่จะเอาฤกษ์ยามไม่ดีหรือว่าความโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอะไรต่างๆไม่ดีนั้นให้พ้นไปผ่านการทำลอยกระทง สิ่งนี้เราเห็นอย่างชัดเจนและวันนี้เราก็มีการเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อความรื่นเริงยินดีและโอกาสที่ใช้ในท่ามกลางสังคมไทยก็ทำลอยกระทงเพื่อการธุรกิจด้วยแล้วก็มีความเกี่ยวข้องวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราหลีกไม่พ้นแต่โจทย์คำถามก็คือนะครับในฐานะที่เราเป็นคริสตชนและคริสเตียน เราสามารถที่จะลอยกระทงได้หรือไม่ หรือเรานะครับสามารถที่จะไปเที่ยวหรือร่วมงานลอยกระทงได้หรือไม่ ผมอยากใช้โอกาสนี้ที่จะนำพี่น้องพิจารณาหลักพระวจนะของพระเจ้า ด้วยกันว่าพระคัมภีร์ได้สอนหรือมีคำตอบอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คำตอบถ้าเราจะตอบจากมุมมองของพระคัมภีร์มีอยู่สองคำไม่ได้อย่างที่หนึ่งและสองไม่ควร โดยการที่ผมอยากจะทำให้พี่น้องเห็นถึง3เหตุผลหลักว่าทำไม คริสเตียนไม่สามารถหรือไม่ ลอยกระทง และไม่ควรที่จะไปร่วม หรือเที่ยวงานลอยกระทงอย่างที่หนึ่งนะครับ หลักการหรือศาสนศาสตร์ความเชื่อพื้นเพหรือมุมมองของการลอยกระทงนั้นขัดต่อหลักข้อเชื่อ ของคริสเตียนหรือพระวจนะของพระเจ้า เนื่องจากลอยกระทงมีการผูกเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่คงคาและก็มีการบูชามีการขอการยกบาปยกความผิดต่างๆซึ่งตามหลักพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์ได้บอกว่ามีพระเจ้าองค์เดียว ห้ามนมัสการพระอื่นและพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเองที่เป็นพระผู้สร้างทุกสิ่งไม่ใช่พระอื่นพระใดนามใดทั้งสิ้นแต่มีพระเจ้าองค์เดียว พระวจนะพระเจ้ากล่าวชัดมากห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราหรือพระเจ้าพระยาเวห์ห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดที่มีอยู่ในเบื้องฟ้าเบื้องบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำหรือใต้แผ่นดินห้ามกราบไหว้นมัสการปรนนิบัติเราคือพระยาเวห์ไม่มีผู้อื่นอีกนอกจากเราไม่มีพระเจ้าตั้งแต่ทิศตะวันขึ้นและจากทิศตะวันตกไม่มีใครนอกจากเราเราคือพระยาเวห์ไม่มีผู้อื่นอีกอิสยาห์ 45 5-6 กล่าวชัดมากนอกจากนั้นในพระคัมภีร์ใหม่ได้มุมมองอย่างชัดมากว่าในนามอื่นไม่มีใคร ที่จะให้ความรอดได้เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้นไม่โปรดให้มีท่ามกลางทั่วใต้ฟ้านอกจากนามของพระเยซูคริสต์เจ้าและใน ยอห์นก็ได้กล่าวอย่างชัดว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากทางของเรา แต่รูปแบบของการลอยกระทงมีการผูกความเชื่อเกี่ยวข้องกับคำว่าเจ้าแม่คงคาซึ่งเป็นการสมมุติหรือตั้งขึ้นมาประเพณีความเชื่อโบราณของพี่น้องชาวอินเดียและเราก็มีโอกาสถือตรงนั้นและเชื่อว่าเจ้าแม่คงคาเป็นเจ้าของแม่น้ำและเป็นผู้ควบคุมแท้ที่จริงถ้าเรามองหลักพระวจนะพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และสรรพสิ่งและพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ที่สมควรขอบพระคุณและนมัสการเพียงผู้เดียวดังนั้นถ้าเรามองตรงนี้หลักพระวจนะพระเจ้าการลอยกระทงการถือการกราบไหว้นะครับนมัสการเจ้าแม่คงคาเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักพระวจนะพระเจ้า เหตุผลอย่างที่สองที่ตรงกับเนื้อหาที่คำตอบว่าคริสเตียนไม่ควร มีอยู่สองเหตุผลด้วยกันตรงนี้ หนึ่งนะครับอาจจะเป็นเหตุให้คนอื่นสะดุดได้ในบริบทของคริสเตียนนะครับ ถ้าเราไปร่วมงานลอยกระทงหรือร่วมประเพณีนี้ครับอาจจะเป็นเหตุให้พี่น้องคริสเตียน สะดุดได้ แท้ที่จริงพระวจนะพระเจ้าได้กล่าวอย่างชัดมากนะครับว่าเราทำทุกสิ่งได้ในแง่หนึ่งเรามีอิสรภาพแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ทำทุกสิ่งได้แต่ข้าพเจ้าไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของสิ่งใดเลย อาหารไม่ได้ทำให้เราใกล้ชิดพระเจ้าถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ด้อยลงถ้าเรากินเราก็ไม่ได้ดีขึ้นในแง่หนึ่งใช่ไหมครับ แต่เราจะต้องระวังอย่าใช้สิทธิของพวกเราทำให้พี่น้องที่มีความเชื่ออ่อนนั้นสะดุด สิ่งที่เนื้อหาพระวจนะพระเจ้ากำลังกล่าวตรงนี้1โครินธ์บทที่8 8 9ตรงนี้ก็คือว่าการใช้ชีวิตคริสเตียนแท้ที่จริงต้องเป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่างต้องเป็นชีวิตที่เสริมสร้างผู้เชื่อให้เติบโต พี่น้องทั้งหลายครับเป็นไปได้ที่ผู้เชื่อท่ามกลางในคริสตจักรชุมชนของเรา เห็นว่านะครับคริสเตียนไม่ควรจะไปร่วมในงานแบบนี้เนื่องจากขัดต่อหลักข้อเชื่อแต่ถ้าเราฝืนไปนะครับการไปของเรากลับกลายเป็นภาพที่สะดุดให้แก่พี่น้องที่กำลังติดตามพระเจ้าได้ ดังนั้นการไปอาจจะไม่ได้ผิดหรือถูกในแง่หนึ่งแต่เป็นเรื่องของความเหมาะสมการวางชีวิตรูปแบบของเราต่อผู้เชื่ออย่างไรนี่คือจุดที่เรากำลังบอกว่าคริสเตียนไม่ควรจะไป อย่างที่สองเหตุที่เราไม่ควรจะไปเพราะอะไรครับอาจจะเป็นการสนับสนุนให้ทำลายสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เนื่องจากอะไรครับพี่น้องทั้งหลายทราบไหมครับตัวเลขของการลอยกระทงนี้ครับแม้แต่ประเทศไทยของเราเราก็มองเห็นปัญหานี้ใหญ่มากกว่าที่เราคิดว่าเราได้นะครับ จากการทำกิจกรรมเทศกาลหรือความเชื่อทางลอยกระทงนี้นะครับแต่ละปีปัญหาเยอะมากเรื่องของมลภาวะโดยเฉพาะเศษขยะหรือลอยกระทงที่เราลอยแล้วนะครับวันรุ่งขึ้นเราต้องมีชิ้นส่วนต่างๆมากมายที่ตกค้างที่แม่น้ำ อย่างในปี ก่อนนะครับที่กรุงเทพก็มีตัวเลขที่ออกมาอย่างน่าสนใจมาก มีกระทงนะครับที่เก็บได้ในวันรุ่งขึ้นเกือบจะ 500,000 ใบ ปรากฏว่าคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ 96% เนี่ยเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุ แต่เกือบจะ 4% นะครับทำจาก โฟมหรือวัสดุที่ย่อยยากมาก โดยสภาพวันนี้นะครับระบบของน้ำหรือนิเวศต่างๆของเราเนี่ยที่เป็นอยู่แล้วนี่ก็ยากลำบากอยู่แล้วที่จะรักษานะครับแต่การทำลอยกระทงแต่ละปีนะครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เข้าไปเนี่ยยิ่งเพิ่มนะครับจำนวนหรือตัวเลขหรือความเสียหายให้แก่แม่น้ำมาก ไม่ว่าจะทำจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติหรือจากอะไรที่ดัดแปลงต่างๆก็ดีนะครับล้วนแต่เห็นว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นไม่ดีเลย และถ้าคริสเตียนไปร่วมนะครับเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะมีส่วนสนับสนุนให้การทำลายแวดล้อมนั้นมีมากขึ้นด้วยพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้นะครับแท้จริงเราทำทุกสิ่งได้ในแง่หนึ่งเรามีเสรีภาพแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้นจะเป็นประโยชน์เราทำทุกสิ่งได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ทำนั้นเจริญขึ้นดังนั้นพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ใน1โครินธ์บทที่10ว่าอย่าให้พวกเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย พี่น้องทั้งหลายครับคริสเตียนอยู่ในโลกนี้เพื่อจะเป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง ดังนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้เพื่อจะสำแดงชีวิตที่เป็นพระพรให้แก่สังคมของเรา ผมอยากจะอ่านพระธรรมอีกตอนหนึ่งให้เราคิดนะครับฟิลิปปีบทที่4ข้อ8กล่าวว่าจงใคร่ครวญสิ่งที่ ดีสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่อง วันนี้นะครับการลอยกระทงในแง่หนึ่งเรามีเสรีภาพเหมือนกันที่เราจะไปร่วมจะไปอะไรต่างๆแต่ถ้าเรามองหลักของพระวจนะพระเจ้าเราจะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเราจะต้องพิจารณา3อย่างด้วยกันในฐานะที่เป็นคริสเตียน การลอยกระทงขัดต่อหลักข้อเชื่อหรือไม่ การลอยกระทงเป็นการส่งเสริมพี่น้องหรือทำให้พี่น้องสะดุดหรือไม่ หรือการลอยกระทง ทำให้เรานะครับยิ่งส่งเสริมในสิ่งที่ดีงามหรือสิ่งที่ทำลายสภาพแวดล้อมมากหรือไม่โดยเฉพาะแม่น้ำที่เรามีการบริโภคอย่างจำกัดณวันนี้ ผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องที่จะติดตาม พระคัมภีร์มีคำตอบ ตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ